หากผู้ชายคนไหนคาดหวังจะให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาที่ดี เป็นนางฟ้าในชีวิตของเขา คุณต้องตั้งใจที่จะสร้างสวรรค์ขึ้นมาให้เขาก่อน เพราะนางฟ้าจะไม่อาศัยอยู่ในที่ที่เขาไม่มีคุณค่า หรือไม่อาศัยอยู่ในนรกนั่นเองค่ะ วันนี้สิ่งที่คุณจะทำเลยนะคะ ถ้าคุณอยากได้แฟนที่ดี จงทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีก่อน คิดดีทำดีพูดดีทำให้ใครอยู่ใกล้เราก็รู้สึกดี นั่นแหละค่ะ คือเคล็ดลับดึงดูดคู่ครองชีวิตดีๆ ถัดมาค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอนาคตด้วยกัน การสร้างชีวิตใหม่ การขยันมุ่งมั่นมาเพื่อช่วยเหลือกัน ไม่ใช่มาเพื่อฉุดลั้งกันค่ะ หรือถ้าวันนี้คุณอยากจะได้ผู้หญิงที่ดี ผู้หญิงที่ดีทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณต้องเรียนรู้ที่จะใส่ใจเขา เห็นคุณค่าในตัวเขา แคร์เขามากขึ้น ให้ความสำคัญกับเขามากขึ้น และคุณจะได้ผู้หญิงที่ดีจริง ๆ มาเป็นคู่ครองในชีวิต ครูซ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้มีคู่ครองที่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่ดี ผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ อยากได้แบบไหนจงเป็นแบบนั้นก่อน เหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้ และครูซ่าขอให้ทุกคน สมหวังสำเร็จมีความสัมพันธ์ที่ดีทุกด้าน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ